สวัสดีค่ะ เจอกับจ้าจ๋าอีกแล้วข้าวเหนียวห่อทอง สวัสดีนะคะ วันนี้จ้าจ๋าจะมาพาเพื่อนๆมาทำน้ำพริกกันนะคะ สูตรของจ้าจ๋านะคะ อยากบอกเพื่อนๆเนาะเผื่อรอดในยุคโควิดนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดงนะคะจ้าจ๋าใช้เป็นหอมแดงนะคะ หอมแดง2 กิโลนะคะ อันนี้นะคะ เรามาปอกเปลือกออกให้หมดนะคะ แล้วก็ไปล้างให้สะอาดนะคะ ทิ้งให้สะเด็ดน้ำสักพักหนึ่งนะ แล้วเราก็มาหั่น แบบนี้นะคะ ซอยหอมให้เป็นแบบนี้นะคะ2 กิโลนะคะ แล้วก็จะเป็นกระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมกลีบเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ เป็นกระเทียมกลีบเล็ก ๆ แบบนี้1 กิโลค่ะ1 กิโลนะคะ แล้วเราก็จะมาตำกันค่ะ หอมเราซอยไปแล้วเนาะนี่เหลือตำกระเทียมเนาะตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะละเอียดเนาะโอเค นี่หลังจากที่เราตำกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ1 กิโลนะคะตำกระเทียมให้มันไล่ละเอียดประมาณนี้นะคะ นะ โอเค นี่คือกระเทียมเราเนาะตำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก ใช้มะขามเปียก1 กิโลนะคะ มะขามเปียก1 กิโลคั้นเอาแต่น้ำให้เข้มข้นเลยนะคะเนาะก็จะมีน้ำตาลทราย1 กิโล น้ำตาลปี๊บ1 กิโลนะคะ แล้วก็จะมีเกลือ1 ถุงนะคะนะแล้วก็จะเป็นชูรสนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมัน1 ขวดเนาะพริกนะคะ ส่วนพริกนะพริกจ้าจ๋าใช้เป็นพริกใหญ่นะคะพริกใหญ่พริกมันเนาะมันจะไม่เผ็ดมากนะคะ จะเผ็ดนิดเดียวนะ เผ็ดไม่มากนะคะ2 กิโลค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปคั่วพริกกันจ้ะโอเคเราก็จะมาคั่วพริกกันนะคะคั่วไปเรื่อยๆนะคะคั่วทีละครึ่งกิโลนะคะ ไม่ต้องนานมากนะคะ สักประมาณ5 นาทีก็พอนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราคั่วพริกเสร็จแล้วเนาะ ใส่กะละมังอย่างนี้เลยนะคะ ใส่กะละมังเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะไปปั่นเครื่องกันนะคะ นี่นะคะ เครื่องปั่นของจ้าจ๋านะ เป็นเครื่องปั่นพริกนะคะ เป็นเครื่องปั่นพริกเนาะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจ้าจ๋าก็จะมาปั่นพริกกันนะ ที่จ้าจ๋าใช้เป็นเครื่องทุ่นแรงเนาะ เครื่องปั่นพริกเนาะ เนื่องจากจ้าจ๋าทำเยอะนะคะ ทำไปขายเนาะ มันก็เลยต้องใช้เครื่องทุ่นแรง เพราะว่าถ้าใช้ครกตำมันก็ใช้เวลานานเนาะ นะ ปกตินะคะ ปกติถ้ามีออเดอร์เยอะๆนะ จ้าจ๋าก็จะใช้เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องคั่วพริกเนาะ เป็นเครื่องคั่วพริกนะคะ ถ้ามีออเดอร์เยอะๆเนาะ แต่ตอนนี้ก็มันก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ จ้าจ๋าก็เลยต้องใช้กระทะคั่วพริกนะคะ นะ ปกติถ้ามีออเดอร์เยอะนะ จ้าจ๋าก็จะใช้เครื่องนี้สำหรับคั่วพริกเลยนะคะ ของจ้าจ๋านะคะ ไป เราจะไปปั่นพริกกันนะคะ นี่นะคะ หน้าตาพริกนะคะ พริกที่จ้าจ๋าปั่นออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ปั่นออกมาแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ทีนี้เราก็ไปดูขั้นตอนต่อไปกันจ้ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญเนาะ เรามาเจียวหอมเจียวกระเทียมกันค่ะ ตั้งกระทะให้เดือดนะคะ เจียวหอมลงไปค่ะ หอมลงไปเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ เทรวมกันไปเลยค่ะ เจียวรวมกันไปเลยเนาะ เจียวรวมกันไปเลยนะคะ เจียวรวมกันไปเลย แล้วก็หมั่นผัดนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะ อย่าใช้น้ำมันมากนะคะ ใช้น้ำมันน้อยๆหน่อยเนาะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลืองกรอบนะคะแล้วเรามาดูกันเนาะ นี่นะคะหลังจากที่นวดแล้วนะแล้วก็ มันจะเหลือประมาณนี้นะ พอเหลืองกรอบได้ที่แล้วนะคะเหลืองกรอบได้ที่แล้วเนาะ เราก็จะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะหมูบด5 กิโลค่ะ จ้าจ๋าใช้5 กิโลนะคะ ลงไปผัดให้สุกนะคะผัดให้หมูสุกเนาะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าหมูจะสุกนะคะ มาถึงขั้นตอนนะพอเราผัดหมูให้สุกเสร็จแล้วนะคะ เรามาปรุงเครื่องกันนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำตาลทราย1 กิโล ชูรส1 ซอง เกลือ1 ถุง น้ำตาลปี๊บ1 กิโล แล้วคนให้เข้ากันค่ะ คนให้เข้ากันดีนะคะ คนไปเรื่อยๆให้เข้ากันดีเนาะสักประมาณ5 นาทีนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ชิมดูนะคะ ว่า ต้องการรสชาติแบบไหนนะคะ ของจ๊ะจ๋านี่จะออกเค็มนำนะคะ เค็มเปรี้ยวแล้วก็หวานตามนะคะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่พริกนะคะ ใส่พริกที่เราปั่นไว้แล้วเนาะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มาผัดรวมกันเลยค่ะ โอเคเนาะเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะปล่อยทิ้งไว้สักพักก่อนเนาะให้เขาเซตตัวก่อนนะคะ แล้วเราก็มาตักใส่หม้อกันค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เรา เสร็จแล้วเนาะตักออกมาใส่หม้อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ มันจะแห้งนะคะ ไม่แฉะนะ ไม่แฉะ แห้ง เห็นเนื้อหมูเน้นๆเลยนะคะ น่าทานมากเนาะ กินกับแตงกวานะคะ ไข่ต้มนะคะ อร่อยนะคะ ปลาทอด ไข่ต้ม ไข่เจียวนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าก็จะออกไปขายตลาดนัดแล้วนะคะ นะคะ ส่วนเพื่อนๆนะคะที่สนใจนะคะ สามารถลองทำดูก่อนได้นะคะ เผื่อจะช่วยเพื่อนๆได้บ้างเนาะ ยามโควิดแบบนี้เนาะ ยังไงก็ตามนะคะ สูตรน้ำพริกนะ สูตรน้ำพริกนะคะ มันไม่ได้ตายตัวนะคะ อยากให้เพื่อนๆเอาไปลองปรับใช้ดูนะ ว่าอันไหนมันดีที่สุดนะคะ ลองให้เพื่อนๆไปปรับไปปรุงแต่งได้นะคะ จ๊ะจ๋าก็แค่แนะแนวทางเนาะ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของจ๊ะจ๋านะคะ ถ้าใครชอบใครสนใจนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้จ๊ะจ๋าด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะไปขายตลาดนัดสนามบินนะคะ วันนี้ขายสนามบินนะคะ ขายน้ำพริกค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ